เมืองเชียงใหม่เชียงรายก็มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการรอบบ้านผ่านเมืองชมรมคนมีบุญ Channel นะฮะเช่นเคยครับกับผมทรภูไพรวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับดูเสื้อสิครับโอ้โหอนอัววาไรตี้ปาร์ตี้นี้มีบุญครับแน่นอนที่สุดวันนี้เรามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะฮะแต่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าการบุญการกุศลที่นี่ครับเรามาที่นี่กันครับดูนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมมีอะไรนำเสนอวันนี้สั้นๆนะครับเราจะมีโอกาสได้คุยกับสวัสดีครับคุณเตือนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่มีทีมงานมาจากไหนเขาจะมาทำอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้ทราบว่าทีมของคณะพี่อีฟนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม ครับ
โรงเรียนได้ไปเยี่ยมชมและได้ไปดูหนังนะคะ
นะฮะ
เด็กๆชอบมากนะคะต้องมาขอบคุณคณะของพี่ๆที่มีวันนี้อีกรอบ
ใช่ไหมฮะ เหรอฮะครับว่าจะมีการมามอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆหรือว่า
ทราบว่า อ๋อเป็น
อะไรใช่ไหมเอาตรงไหนเนี่ยตรงไหนล่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ
บุกเลยเราอ้าว
ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ้ยสวัสดีแล้วมาดีขอโทษขอโทษวันนี้รายการชมรมคนมีบุญ
สวัสดีค่ะ
Channel วันนี้คนมีบุญมาขอบุญจากท่านเพราะว่าท่านบอกว่าโอนอัววาไรตี้ปาร์ตี้นี่มีบุญเพราะฉะนั้นเข้ากันเลยวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่นี่ครับท่านครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนอื่นต้องขอเรียนนิดนึงว่าอ่า เงินที่นำมาบริจาคนี้นะคะ เป็นเงินที่ทางกลุ่มไลน์นะคะไลน์ข่าวสารวาไรตี้
ครับ ครับ
ของของพวกเราเองนะคะ โดยอีฟกันธนากับเพื่อนๆนักธุรกิจพ่อค้าประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อืม ครับ อืมครับครับครับ
ร่วมกันจัดปาร์ตี้ขึ้น
ฮะ
หนึ่งก็คือวัตถุประสงค์คือพบปะสังสรรค์
ครับ
กระชับความสามัคคีเหนียวแน่นในกลุ่มไลน์แชร์ข่าวสารกัน
อื ม
เพราะว่าในกลุ่มจะมีตั้งแต่นักธุรกิจ
ครับ
นักข่าวนะคะ นักประชาสัมพันธ์พ่อค้าประชาชนเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วก็หลังจากเรามาพบปะสังสรรค์แล้ว เราก็นำเงินส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะ มามอบเป็นสมทบทุนสำหรับโรงเรียนสอนคนตาบอด
อืม
ก็เลยบอกว่าอนอัววาไรตี้ปาร์ตี้นี้มีบุญค่ะ
วันนี้นี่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 วันนี้มีโอ้โหนี่คือ
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้สมาชิกค่ะ อันนี้สมาชิก
อืมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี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 ครับโอ้นี่ใครเนี่ยท่านท่านนายกท่านนายกนะครับนายกสมาคม
คุ้นๆไหมคะ
เอ่อวิทยุและสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กับชื่อนามว่าออยอภิวันรัชนีกรการคนดังนะครับผู้ชมที่เคารพครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางชมรมคนมีบุญ
ค่ะ
Channel ขอขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับพี่พี่บรรยายหน่อยผมจะขออนุญาตเลยอ่ะจัดการเลยครับ
คือ คือ คือวันนี้นะคะต้องขอบอกว่า ทางกรุ๊ปไลน์ร้อยเอ็ดโซเซตี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของธุรกิจทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบริษัท โตโยต้าร้อยเอ็ดนะคะ บริษัทสยามนิสสันร้อยเอ็ดค่ะ บริษัทสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์นะคะ บริษัทกนกนภาปิโตรเลียมค่ะ และอีกยังมีบริษัทร้อยเอ็ดพลาซ่านะคะ เนยสดปาร์คนะคะ ทันใจการพิมพ์นะคะ แล้วก็ห้างแมคโคร สาขาร้อยเอ็ดค่ะ ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะ และก็ยังมีห้างโรบินสันด้วย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายหน่วยงานก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็เงินสมทบนะคะ ก็ได้เป็นเงินเกือบ สองหมื่น บาทค่ะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือ เก้าพัน นะคะ ทั้งหมดตอนนี้ก็ได้สมทบอีกค่ะ เป็น หนึ่งห หมื่นสามร้อย บาทนะคะ วันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนมอบ แทนเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มไลน์ร้อยเอ็ดโซไซตี้นะคะข่าว
เดี๋ยวไปทางนู้นกันนะ
วาไรตี้ข่าวสารของพวกเราเข้มแข็งเหนียวแน่นมาก ขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดมากเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพนั่นคือเสียงตัวจริงของจริงของคุณอีฟหรือว่าเป็นคนดังที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดในเรื่องของการโฆษณาในขณะนี้ประชาสัมพันธ์ในขณะนี้ครบวงจรครบวงจรเอาละครับเราจะทำกิจกรรมยังไงต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพลองดูครับ
ว่าไป ค่ะ เราจะทำการมอบค่ะ เราไปมอบด้านหน้าดีไหมคะ
ข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูดูไปรอดูด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศสดๆของผู้คนมากครับกับทีมงานชมรมคนมีบุญชาแนลเดี๋ยวมีโอกาสเราจะนำเสนอในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ